ผังเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น เก้า ห้า เจ็ด สาม เลขชุดสองตัว เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขชุดสองตัว เจ็ดหก เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน หก เจ็ด นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น สาม ห้า เลขชุดสองตัว สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ชุดสามตัว สามเจ็ดห้า สามเก้าห้า ขุนพันนำโชคงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เลขชุดสองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เลขชุดสามตัว หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขเด่น สอง แปด เข้าสองตัวล่าง